หงแดงลิเวอร์พูลกับการเจอทีมบ๊วยของตารางในวันที่พวกเขาทิ้งอันดับ 2 อย่างปืนใหญ่อาร์เซนอลไปไกลแล้ว และที่สำคัญคือได้เล่นในบ้านด้วย และอีกไม่กี่วันต้องเปิดบ้านต้องรับการมาเยือนของปารีสแซงต์แชร์แมนในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดที่ 2 วันนี้พวกเขาควรจัดตัวอย่างไร และแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ไม่เหลือโปรแกรมยุโรปอะไรแล้ว และต้องเน้นกับพรีเมียร์ลีกและเอฟเอคัพเท่านั้น วันนี้พวกเขาจะชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ได้หรือไม่ คลิปนี้ผมชวนทุกคนมาวิเคราะห์กันครับ ก่อนอื่นใครมาดูคลิปนี้ชอบนะครับ กดไลค์ คอมเมนต์ กดแชร์ และกดติดตามให้ทุกแพลตฟอร์มของภามอยากคุยทุกเห็นด้านล่างนี้เลยนะครับ Facebook Fanpage TikTok แล้วก็ YouTube โดยเฉพาะ YouTube นะ ใกล้ 7,000 แล้วนะครับ กดติดตามกันให้เยอะๆนะ และหากท่านใดเป็นเจ้าของกิจการนะครับ มีสินค้าขนมเครื่องดื่มหรือว่าอะไรก็ตาม ที่อยากให้ช่องผมช่วยโปรโมทก็สามารถติดต่อมาเป็นสปอนเซอร์ได้ตามที่เห็นด้านล่างนี้เช่นกันนะครับ นี่เป็นไลน์ส่วนตัวเลยนะ สามารถทักมาได้เลยนะครับ โอเค เข้าเรื่องครับ ความเป็นจริงวันนี้มี 6 คู่นะครับ แต่ผมขอเน้นไปแค่ทีม Big Six 2 คู่แล้วกัน ขอเริ่มที่ซิตี้กับการบุกไปเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์ก่อนครับ ถือว่ายากครับ แต่ไม่ว่าจะถือว่ายากหรือยังไงก็ตามวันนี้ซิตี้อยู่ในจุดที่ไม่ต้องสนใจอะไรแล้วครับเอฟเอคัพก็อีกหลายวันอยู่นะกว่าจะมาเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้พวกเขาสามารถโฟกัสกับพรีเมียร์ลีกได้เต็มที่ครับ และที่สำคัญวันนี้พวกเขาเจอกับทีมที่อยู่เหนือกว่าตัวเองในตารางพรีเมียร์ลีกด้วยนั่นก็คือนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับ ปัจจุบันเนี่ยฟอเรสต์แข่งไป 27 นัดมี 48 แต้มนะครับซิตี้แข่งไป 27 นัดมี 47 แต้ม วันนี้ถ้าซิตี้ชนะก็จะแซงฟอเรสต์ขึ้นไปเป็นอันดับที่ 3 และทิ้งฟอเรสต์ไป 2 แต้มนะครับ ที่สำคัญคือจะทิ้งพวกเชลซีนิวคาสเซิลไป 3-4 แต้มด้วยนะครับ ทีนี้ถามว่าแล้วคิดว่าซิตี้จะชนะได้ไหม ผมพาไปดูผู้เล่นที่คิดว่าจะได้ลงครับซิตี้ในวันนี้เนี่ยจัดเต็มได้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเอเดซอนนะครับดีอาร์ตครูซานอฟกวาดิโอมาติอุสนูเนสโควาซิตกอซาเลสนะครับมามุดเควินเดบรอยโดกู แล้วก็ฮาแลนด์ส่วนฝั่งฟอเรสต์เองก็มีเต็มเหมือนกันนะครับเซลเอยมิลาโควิดเอยมูรินโลนะครับวีเลียนไอนาดัมสการ์ดอะไรพวกเนี้ยคือมาหมดนะครับกิฟไว้อิลังกาฮัสซันโอดอยแล้วก็คริสวูดวันนี้ผมมองว่าแม้ว่าฟอเรสต์จะเล่นในบ้านครับ พวกเขาก็จะเล่นแบบประคองตัว คือพูดง่ายๆก็คือพวกเขาไม่แพ้ก็ไม่เสียหายละนะครับ เอาว่ายันเสมอได้ก็เพียงพอสำหรับพวกเขา แต่ผมเชื่อว่าด้วยความที่ซิตี้สามารถเน้นในพรีเมียร์ลีกได้เต็มที่วันนี้ซิตี้จะเบียดได้ครับ เผลอๆไม่ใช่แค่เบียดด้วยนะ ถ้าซิตี้นำได้ก่อนเผลอๆนำอาจจะชนะ 2 ประตูหรือ 3 ประตูได้ด้วยซ้ำนะครับผมฟันธงว่าคู่นี้ซิตี้ชนะ 2-0 หรือประมาณ 2-1 ครับผม ทีนี้มาที่หงแดงลิเวอร์พูลบ้างครับ ปัจจุบันพวกเขาทิ้งอันดับ 2 อย่างปืนใหญ่อาร์เซนอลไปถึง 13 แต้ม แม้จะแข่งมากกว่า 1 นัดเนาะถ้าชนะวันนี้อีกนะครับ ก็จะเป็น 16 แต้ม ถึงจะแข่งมากกว่า 2 นัดก็ตามนำ 16 แต้มกับ 10 นัดสุดท้าย มันจบนานแล้วครับ จริงๆ ของอาร์เซนอลเนี่ยมันจบตั้งแต่แพ้เวสต์แฮมคาบ้านแล้วนะครับเผลอๆแฟนอาร์เซนอลทุกวันนี้อยากจะโฟกัสกับแชมเปี้ยนลีกแล้วด้วยซ้ำนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เจอบ๊วยอีกต่างหาก ฉะนั้นลิเวอร์พูลนะครับ ไอ้ที่เขาคาดการณ์กันมาที่WhoScored คาดการณ์มาเป็นอลิซงเบเกอร์ ฟันไดโคนาเต้ ซาร่า ดีอาร์ตหรือแบบพวกแมสริเตอร์คาเฟนแบกเนี่ยไม่ต้องส่งลงเลยครับ แม้ซาร่าจะอยากทำสถิติ แม้ซาร่าจะอยากได้ เขาเรียกอะไรว่าดาวซัลโวก็ตามอะผมมองว่านัดนี้ไม่จำเป็นครับ คือคุณจัดชุดเดียวกับที่เจอพลีมัธลงก็ได้ ผมไม่เชื่อว่าคุณจะคาบ้านอะนะครับ หรือสมมุติต่อให้แย่อย่างแย่ๆเลยคุณคาบ้านมา อาร์เซนอลก็ยังตามคุณห่างอยู่ดีนะครับ ผมมองว่าต่อให้คุณชนะปารีสมาจากบ้านของเขานะครับ และได้กลับมาเล่นในบ้านตัวเอง แต่การนำแค่ประตูเดียวสำหรับผมนะ เท่าที่เราดูจากฟอร์มของปารีสนะครับ เพราะเขาเป็นทีมที่มีระบบเล่นได้ดีมากนะครับ ไม่ อาจจะเล่นได้ไม่ดีเท่าเดิมหรือลิเวอร์พูลอาจจะดีขึ้น แต่ถ้าเกิดปารีสเล่นได้ในมาตรฐานของตัวเองในระดับนั้นน่ะ ผมมองว่าพวกเขายังมีโอกาสพลิกเข้ารอบได้นะ ฉะนั้นลิเวอร์พูลควรไปเน้นในเกมวันนั้นครับ วันนี้คุณไม่ต้องซีเรียสอะไรเลย คือเข้าใจว่าแฟนลิเวอร์พูลอยากจะจบเร็วๆ มันไม่จำเป็นไงครับ จบเร็วไปอย่างมากก็แค่สถิติที่สวยงาม สุดท้ายอ่ะ ถ้าสมมติว่าวันนี้คุณจัดเต็มไปใช้พลังงานไปเยอะแล้ววันนั้น คุณดันมีผลงานที่ไม่ดี มีอาการล้าแล้วคุณตกรอบขึ้นมา แม่งโคตรไม่คุ้มนะครับ ฉะนั้นวันนี้ลิเวอร์พูลครับสั้นๆเลยครับ ผมไม่วิเคราะห์อะไรมาก จัดชุดเดียวกับพลีมัธลง หรือไม่ก็จัดชุดเดียวกับที่คุณเคยเจอเซาท์แฮมป์ตันในไอ้ลีกคัพก็ได้ ผมเชื่อว่าคุณเอาอยู่นะครับ และผมเชื่อว่าวันนี้ชนะขาดด้วยเกมรับเซาท์แฮมป์ตันเอาไม่อยู่หรอกนะครับ วันนี้ฟันธงเลย 2-0 3-0 มีให้เห็นครับ หรือถ้าจะเสียประตูก็ลูกหนึ่งอะสัก 3-1 แล้วกันนะครับลิเวอร์พูลก็คงจะนำอาร์เซนอลไป 16 แต้ม และเผลอๆนะครับพรุ่งนี้อาร์เซนอลจะชนะแมนยูไม่ได้ด้วยอ่ะประมาณนี้แล้วกันกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์และกดติดตามช่องให้ด้วยนะ